สวัสดีครับจากณัฐนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับ สิงหาคม 2568 ครับวันนี้ณัฐอยู่ที่หน้าร้านนะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับไปดูรถไถมือ2กัน นะครับเรามีทั้งรถไถนะครับรถเกี่ยวมือ2แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับครบวงจรเลยที่นี่นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับติดต่อสอบถามได้2เบอร์โทรหลักนะครับที่ 0918611191 นะครับอีก1เบอร์โทรที่063นะครับ3130447นะครับรถของเรานะครับขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับส่วนค่ายันม่าที่อยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับแล้วก็จะมีรถเกี่ยวยันม่านะครับสามารถผ่อนดาวผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงนะครับหรือว่าท่านใดที่หาเครื่องอัดฟางนะครับก็มีนะครับพร้อมครบเลยรถตักก็มีนะครับวันนี้นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนช่องหนีไปไหนนะครับดูณัฐแทรกเตอร์ก่อนนะครับนี่5228ก็มีนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตรีวิวให้ชมนะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวนะครับพวกโรตารี่มือ2เครื่องปลูกอ้อยมือ2เครื่องปลูกอ้อยมือ1นะครับมีครบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับณัฐจะมาเล่าราคาของแต่ละคันให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับได้ฟังกันนะครับหรือว่าจะเป็นรถเทรลเลอร์เนี่ยเห็นไหมนะครับมีครบทั้งหมดเลยนะครับชุดยกมันนะครับเนี่ยรถที่จองแล้วก็จะอยู่ฝั่งทางนี้กันนะครับ นิวฮอลแลนด์ก็มีนะครับนี่เครื่องอัดฟางก็เริ่มต้นที่เครื่องละ 150,000นะครับเดี๋ยววันนี้พาอัปเดตนะครับรถแต่ละคันเดี๋ยวพาไปชมโซนรถเกี่ยวก่อนนะครับ ก็พามาชมในโซนรถเกี่ยวของเราก่อนนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่105นี่กำลังเช็คสภาพนะครับจะอยู่ที่ 669,000 ก็คือเช็คใหม่ทั้งหมดเลยรถปี 62 นะครับยางใหม่แท็กใหม่ทั้ง4เส้นไอ้แท็กใหม่2เส้นนะครับแท็กใหม่ทั้ง2เส้นนะครับ669,000 รวม recheck รีวิวหรือว่าท่านใดนะครับอยากจะผ่อนนะครับผ่อนได้เป็นคันนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวยันม่านะครับรุ่นนี้จะเป็น YH 700นะครับรถใช้งานรถปี 65 นะครับตัวนี้เรารวมเช็คให้นะครับวางดาวที่ 220,000 ส่ง 3 ปีส่งปีละ 140,000นะครับส่งปีละ 140,000 3 ปีครับคันนี้ถือว่ารถสวยนะครับรถหลักร้อยชั่วโมงนะครับตัวนี้เรารวมประกันเกี่ยวให้ 1 ฤดูกาลนะครับเป็นยันม่า YH 700นะครับหรือว่าอยากตัดสดก็จะอยู่ที่ 599,000 ครับมาดูอีกหนึ่งคันครับ DC 93G Kit ครับตัวนี้รถปี 64 นะครับรถ960 ชั่วโมงการทำงานครับรถสภาพสวยนะครับสีเดิมนะครับฝั่งขวานี่จะเป็นสีเดิมฝั่งซ้ายเราเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับแท็กสวยทั้งสองข้างครับคันนี้เอาไปที่ 669,000 ครับ รถเกี่ยว DC 70G Plus ครับตัวนี้สเปคเต็มนะครับรถปี 63 นะครับแต่งเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเกลียวดันชุดปากคอเลสนะครับคอสปริงนะครับพวกราวตู้นวดอะไรต่างๆนะครับคอนะครับพวกนี้ทำเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเซตระบบยกชุดให้ใหม่เลยนะครับตัวนี้เอาไปที่ 659,000 นะครับ 659,000 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนรถไถกันบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆนะครับไปชมในโซนรถที่ผ่อนดาวได้ก่อนนะครับแล้วถึงจะไปชมรถเงินสดกัน มาตั้งแต่คันแรกเลยครับ Solid นะครับตัวนี้จะเป็น S26 นะครับรถจดทะเบียนปี 65 นะครับรถหลักร้อยชั่วโมงนะครับรถหลักร้อยชั่วโมง278 ชั่วโมงการทำงานนะครับวางดาวเพียง 50,000 นะครับ 50,000 กับ 50 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับตัวนี้ส่งนานสูงสุด 6 ปีนะครับส่งนานสูงสุด 6 ปี ค่างวดก็ถูกด้วยนะครับมาคันที่ 2 ครับตัวนี้จะเป็นยันม่า39 แรงม้า อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับตัวนี้ตัดสดที่ 310,000 นะครับโซลิดตัดสดที่ 199,000 นะครับ199,000นะครับตัวนี้ตัดสดที่ 310,000 นะครับวางดาวที่นะครับวางดาวผมให้วางดาว 25% นะครับวางดาวที่ 84,000 นะครับส่งปีละ 82,000 3 ปีจบนะครับ หรือว่าจะเป็นยันม่าตัวนี้นะครับ YM 351A นะครับตัวนี้จะวางดาวสูงหน่อยนะครับตัวนี้วางดาวที่ 130,000นะครับส่งปีละ 70,000 นิดๆนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะได้หางใหม่ด้วยนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ YM 351R นะครับตัวนี้วางดาวที่ 150,000นะครับวางดาวที่ 150,000แต่งวดผ่อนเนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะครับตัวนี้จำไม่ได้จริงๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลายชิ้นนะครับหลายชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ถังปุ๋ยยกล่องขุดมันเครื่องปลูกอ้อยนะครับมาอัปเดตในราคาของตัวรถกันบ้างนะครับไม่ได้มาอัปเดตนะครับหน้าร้านหลายวันแล้วนะครับมามีคันไหนที่ยังอยู่นะครับก็ไปกันแล้วหลายคันนะครับรถออกไปกันแล้วหลายคันอย่างอาทิเช่นรถผ่อนดาวเนี่ยตอนนี้ออกดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเน้นให้ลูกค้านะครับวางดาว 25% ก็ถือว่า ไฟแนนซ์ทำงานง่ายครับอนุมัติไวนะครับแต่ว่าถ้าประเภทว่าฟรีดาวไม่มีเงินดาวนะครับไม่อยากมีคนค้ำนะครับตรงนั้นขอผ่านก่อนนะครับมาดูคันแรก KRT นะครับรถไถนั่งขับ เพลาเดียวสูบเดียวเช็คสภาพให้ใหม่ยางใหม่4เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับสภาพสีเดิมๆมีสาลี่หน้าสาลี่หลังให้นะครับชุดใบดันให้นะครับคันนี้เอาไปที่ 99,000 บาทครับ 99,000 บาทเอาราคานี้แหละนะครับถูกๆแบบนี้เลยนะครับมาคันที่2นะครับก็จะเป็น B2740 นะครับคันนี้ KRT มีเล่มพร้อมนะครับรถประมาณปี 5253 นะครับB27 ครับ27 แรงม้านะครับเอาไปที่ 269,000 บาทครับตัวนี้ 269,000 บาทนะครับเช็คนะครับตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับก็คือมันจอดหลายเดือนละประมาณ3เดือน4เดือนละผมก็เลยตัดออกนะครับลดราคาลงมาเยอะแล้วเอาไปที่265ก็ได้ครับตัวนี้นะครับเอาไปที่ 265,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวรถพร้อมกับโครงกันอ้อยนะครับคันนี้ B27 นะครับรถ900ชั่วโมงนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ชุดดันด้วยนะครับขยับข้ามมาเป็น B2420 ครับตัวนี้ B2420 24 แรงม้านะครับ ข้างหน้ามีตำหนินิดหน่อยนะครับสภาพรถโดยรวมสีเดิมๆนะครับยางหลังก็ถือว่าเต็มๆอยู่จะได้ด้านหน้าพร้อมกับหาง3พวกลูกมงลูกหมากนะครับของเหลวนะครับทีมช่างเราเก็บงานให้เรียบร้อยครับคันนี้เอาไปที่ 189,000 ครับ ส่วน 34 แรงนะครับ ตัวนี้ก็ปรับลดราคาลงมานะครับ ชุดใบดันดิน่าชิ้นเดียวนะครับ เอาไปที่ 159,000 บาทครับ 159,000 บาทนะครับ สวยๆ สีเดิมๆนะครับสำหรับใครที่งบไม่เยอะอยากได้2เพลา4 wheel ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะไม่มีหางนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนะครับ เป็น 36 แรงม้า L3608DT นะครับ ตัวนี้ท่อลั่นทุ่งนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้ยางใหม่ 4 เส้น คันนี้เอาไปที่ 275,000 บาทครับ 275,000 รถจดทะเบียนปี 54 ครับ ตัวนี้บิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็น recheck rebuild นะครับ ยางได้ใหม่นะครับ พวกลูกหมากนะครับ ชุดของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้ง 3 คันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับ คันนี้จะอัปเกรดขึ้นมาดีหน่อยก็คือ ตรงนี้นะครับพี่ๆครับไม่ได้ทำสีนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานตัวนี้จะเป็น body เบิกใหม่ยางใหม่ 4 เส้นครับ คันนี้เอาไปที่ราคา 285,000 ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันต่างกันหมื่นเดียวครับ ตัวนี้ทำสีทั้งคัน ตัวนี้ body มันเบิกใหม่ครับ ราคามันก็เลยสูงกว่านะครับ 285,000 ครับ คันนี้ปี 54 เช่นกันนะครับ หรือว่าใครอยากขยับรุ่นขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ 3608 SP ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับของ 36 แรง ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นรุ่น 4018 นะครับ 4018 นะครับอ่ะตัวนี้ราคาก็จะขยับขึ้นมาอัพขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เอาไปที่ 300,000 กับ 9,000 บาทแล้วกันนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยครับ เขาเรียกว่า Synchro Shuttle นะครับ เกียร์แบบซองเลื่อนนะครับ คันนี้ 1,400 ชั่วโมงครับ รถเพิ่งบิ้วเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ สภาพถือว่าสวยๆ เกลี้ยงๆ สวยๆ เลี่ยมๆ เลยนะครับ พร้อมใช้งาน ถัดมานะครับ เป็นยันม่า 39 แรงม้านะครับ EF 393T คันนี้เป็นตัดสดนะครับ เป็นราคาตัดสดนะครับ ไม่ได้รวมผ่อนไฟแนนซ์นะครับคันนี้เป็นตัดสดได้ด้านหน้าได้หางนะครับ หางตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับ คันนี้ 255,000 นะครับ ตัวนี้นะครับรถปี 62 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ L4018 SP ครับ 40 แรงม้านะครับ ชุดใบมีดใหม่นะครับ ชุดใบมีดใหม่พร้อมกับผานพรวนใหม่นะครับ รถสีเดิม mark เดิม QC เดิม ลูกหมากเดิมๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่านัดรีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ พอดีรถมันเยอะนะครับ พี่ๆสามารถขอรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ทักบ้านเขียวนะครับข้างล่างได้เลยนะครับ เป็น ID นะครับ MAX 0918611191 เพื่อนๆทักมาได้เลยนะครับ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมเพราะรถแต่ละคันเนี่ยนัดทำคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอาทิเช่นคันนี้ครับ รถเดิมทุกจุดเลย รถสภาพใหม่มาก 419,000 นะครับ รถ 1,200 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะครับ คันนี้ก็ 4018 SP เช่นกันนะครับ รถปีเดียวกันนะครับ ปี 64 เหมือนกัน คันนี้เอาไปที่ 375,000 ครับ 375,000 นะครับได้ด้านหน้าได้หางเหมือนกันตัวนี้ก็จะยังไม่ได้เช็คสภาพนะครับแต่ว่าทุกจุดนะครับพร้อมใช้นะครับตัวนี้เราก็ รวมเช็คพวกระบบไฟให้นะครับจัดส่งให้ฟรีเหมือนกัน300 กม.นะครับใครอยากได้ช้างศึก Edition ครับวันนี้จัดโปรลดราคาลงนะครับเอาไปที่ 370,000 บาทถ้วนนะครับเช็คเก็บงานให้ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Limited นะครับช้างศึกไทยแลนด์นะครับนี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับใครสนใจหรือเปล่านะครับตัวนี้40แรงม้า เอาไปที่ 370,000 บาทถ้วนนะครับได้2ชิ้นนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหาง ถัดมามาชมกันต่อนะครับกับอิซากินะครับอิซากิ คันนี้ NT 542 Turbo ครับ42แรงม้านะครับตัวนี้ก็จัดโปรลดราคาลงนะครับเหลือที่ 310,000 บาทนะครับราคานี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าราคามันสูงนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่สูงเพราะชั่วโมงมันน้อยลดชั่วโมงมันน้อยครับ 1,400 ชั่วโมงแล้วเราได้หางใหม่นะครับเราได้หางใหม่นะครับสีเดิมทั้งคันนะครับซีลไม่เคยแกะเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้นะครับใครที่อยากได้รถสดๆรถเดิมๆนะครับมาตัวนี้นะครับอิซากิขนาด42แรงม้า NT 542 Turbo นะครับถัดมาครับ L4508 DT นะครับ45แรงม้านะครับคันนี้ได้ชุดใบดันดินนะครับพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่นะครับเพื่อนๆโซนทางใต้ยังมีใครรออยู่หรือเปล่านะครับคันนี้นะครับถ้าไปใต้นะครับเดี๋ยวนัดแถมโครงกันปาล์มให้พอดีมีโครงกันปาล์มถอดจาก47ไว้ นะครับถ้าเอาไปพร้อมกับโครงกันปาล์มพร้อมหางตัดหญ้าผมจบให้ที่ราคา 265,000 นะครับไม่รวมส่งภาคใต้นะครับก็คือส่งฟรีแค่300กม.นะครับระยะ300กม.นะครับแต่ว่าถ้าเกินจากนั้นนะครับเรามีบริการขนส่งให้สไลด์ออนของเรานะครับก็บวกค่าขนส่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับคันนี้ 265,000 นะครับแต่ว่าถ้าไม่เอาโครงกันอ้อยนะครับไม่เอาโครงกันปาล์มนะครับก็เอาเป็นชุดใบดันพร้อมกับผานพวนก็ได้หางตัดหญ้าก็ได้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 259,000 นะครับถัดมานะครับคูโบต้านะครับรุ่นนี้ L4708 SP นะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว5228ใกล้แล้วนะครับ LC708 SP ครับตัวนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบสวยๆครับเหมือนรถใหม่นะครับ 419,000 ครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับวันนี้จัดโปรเอาไปที่ 400,000 กับ 9,000 บาทพอนะครับ มาแล้ว L5228 นะครับ คันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็น 5228 ในเครื่องของ 5018 นะครับตัวนี้นะครับที่จริงเป็น 5018 ครับทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยทีมช่างเรา เบิก body นะครับอยากอัปเกรดครับอยากอัปเกรดว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับก็ตรงกันทั้งหมดครับ body หม้อนงหม้อน้ำนะครับตัวนี้เปลี่ยนของ 5228 ใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้หางพรวนใหม่ด้วยนะครับจัดชุดแต่งให้หน้ากากท่อซิ่งเสาค้ำหลังคาอาจจะไม่เหมือนแค่ชุดกันชนหน้านะครับเดี๋ยวผมทำกาดกั้นให้นะครับคันนี้เอาไปที่ ราคานะครับราคาที่ 489,000 ครับสภาพสวยๆนะครับใครที่อยากได้รถสภาพใหม่ๆไว้ใช้งานนะครับตัวนี้รับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือนยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบสภาพบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มากๆนะครับถัดมานะครับเป็นยันม่านะครับ EF 514T ครับคันนี้เอาไปเพียง 299,000 บาทครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ก็ยังใช้กันยาวๆครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 61 ครับอุปกรณ์นะครับเลือกได้นะครับเป็นหางพวนหาง3หางบุกเบิกเลือกได้นะครับตัวนี้เอาไปที่ 299 ถัดมาครับ L5018DT นะครับเช็คร้อยเก็บงานพร้อมใช้ครับยางใหม่4เส้นนะครับตัวนี้นะครับเอาไปที่ 439,000 บาทครับ 439,000 นี่ราคาปรับลดลงมาจาก 455 นะเหลือ 439,000 นะครับตัวนี้เป็น 50 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับถัดมานะครับ L5018SP ครับนี่ยังมีอีก 1 คันคันนี้เอาไปที่ 480,000 ครับปรับราคาลงมาเช่นกันนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 54 นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนมีครบพร้อมแล้วก็จะได้เป็นผานพวนนะครับ 246F ด้วยนะครับรถถือว่าสภาพสวยๆครับพี่ๆ FC ท่านใดที่สนใจอยู่ไม่ไกลเดินทางมาดูรถได้นะครับหรือว่าถ้าอยู่ทางไกลไม่สะดวกมาดูรถนะครับ วิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถก่อนที่จะวางมัดจำทุกครั้งนะครับตัวร้านเรามีตัวตนชัดเจนจริงนะครับอ่ะมานะครับอีกหนึ่งคันครับ MU 5ไอ MU 4902B ผมมี 2 คันนะครับแต่คันนี้นะครับผมขายปรับราคาลงที่ 450,000นะครับ 450,000 จะไม่ได้หางมีโครงกันปาล์มให้นะครับ 450,000นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2563 รถไมล์ชั่วโมง 3,200 ชั่วโมงรถถือว่าสภาพสวยครับสีเครื่องสีเกียร์สีคลัตช์เนี่ยพวกนี้เดิมๆนะสีเดิมๆชุดบนเป็นสีเดิมเรามีแค่เก็บสีคันล่างให้ใหม่แค่นั้นนะครับถัดมาอีกข้างๆกันนะครับตัวนี้เอาไปที่ 460,000นะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงครับใครที่หารถรุ่น MU49 ไว้ใช้งานเนี่ยรุ่นนี้เหมาะสำหรับงานไล่งานดันเนาะ เป็น รถที่มีน้ำหนักตัวครับน้ำหนักตัวค่อนข้างดีครับในเวลาดันเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับมาเทียบเท่ากับ 50 แต่ว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับงานดันครับมี draft control ด้านท้ายให้ด้วยนะครับถัดมาครับ M5000 SU ครับนี่เลยนะครับ <coughs> หนึ่งเดียวในร้านแล้วนะครับคันคู่กันไปแล้วนะครับขอบคุณลูกค้าคันที่ไปก็ขอบคุณลูกค้าจากโนนสะอาดมากๆนะครับมาจองไปแล้วเรียบร้อยมาคันนี้ครับ M5000 นะครับ อยู่ที่ 320,000ครับรถเช็คสภาพใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับยางใหม่ ยางตัวนี้ไม่ใช่ยางใหม่ทั้ง4เส้นยางประมาณ 70% นะครับ ตัวนี้นะครับประกันเครื่องให้3เดือนหลังการขายด้วยส่งฟรีให้ด้วยนะครับ 320,000ครับมาดูรถสวยๆ1คันครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ MU 5702B ครับ57แรงม้า4สูบเทอร์โบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ รถจดทะเบียนปี54นะครับรถปี54สภาพรถสีสวยเดิมนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับพวกคลัตช์พวกลูกหมากอะไรต่างๆสีเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับราคาเพียง 580,000 ครับจากปกติ599นะครับเหลือ 580,000 ครับราคานี้จบที่ไทยนะครับไม่รวมส่งลาวนะถ้าจะเอาข้ามลาวก็มีบวกค่าภาษีเพิ่มนะครับก็โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้นะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า M8540 ครับ85แรงม้า นี่เลยนะครับตัวนี้สภาพยางเดิมๆนะครับสภาพยางเนี่ยพี่ๆเอาไปใช้งานได้อีกสัก3ปียังไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะครับตัวนี้เช็คสภาพเก็บงานเก็บสีให้ใหม่นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี56นะครับจะได้ด้านหน้าพร้อมกับหาง3เอาไปที่ 570,000 ครับ 570,000 นะครับมาดูนะครับ New Holland นะครับหนึ่งเดียวในร้านครับ TT 3.50 ตัวนี้สภาพสวยมากรถปี62นะครับมีกองเปียกให้ด้วยนะครับมีกองเปียกให้ด้วย นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ได้ไปพร้อมกับผานพวน CMT นะครับได้พร้อมกับผานพวน CMT นะครับใครที่อยากได้รถสภาพสวยรถสภาพเหมือนรถใหม่นะครับมาตัวนี้เลยนะครับเอาไปที่ 460,000 บาทครับ 460,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม มาชมกันต่อครับเมื่อกี้ก็มีลูกค้าเข้ามานะครับมาดูเครื่องอัดฟางนะครับ HB 135นะครับตัวนี้เป็นเครื่องจดปี66นะครับเครื่องใช้งานประมาณ2ปีนะครับสภาพเครื่องเหมือนเครื่องใหม่นะครับไม่มีเงินผ่อนนะไม่มีเงินผ่อนนะครับตัดสดเด้อนะครับเอาไปที่ 269,000 ครับเครื่องอัดฟาง HB 135นะครับสภาพเครื่องสวยมากนะครับหรือว่าใครอยากได้รุ่น30นะครับตัวนี้เอาไปที่ 150,000นะครับราคาต่างกันเป็นแสนนะครับราคาต่างกันเป็นแสนแต่ว่าสภาพเครื่องใหม่กว่ากันครับอยากได้ตัวนี้นะครับเดิมๆตามสภาพก็มาจัดเป็นตัวนี้นะครับ HB 130นะครับพวกหางตัดหญ้าก็มีนะครับหางตัดหญ้านะครับหางบุกเบิกนะครับหรือว่าเป็นรถตักครับ มาชมรถตักนะครับมาดูรถตักอีกหนึ่งคัน รถตัก L40 ครับหรือว่าจะแยกชุดตักขายก็ได้นะครับชุดตักแยกอยู่ที่ 85,000นะครับถ้าไปรวมกับชุดตักแบบนี้นะครับรถ L4018 SP เอาไปที่ 379,000 ครับเอาราคานี้แหละนะครับราคานี้แหละย่อมเยาย่อมเยาเลย 379,000 นะครับรุ่นนี้เป็น SP รถปี 63 นะครับ มาดูนะครับตรงนี้จะเป็นรถที่จองนะครับรถที่จองก็จะมีไปสกลแล้วก็พวกรถเกี่ยวนะครับก็จองแล้วนะครับมาชมกันต่อนะครับ M7040 ครับ70แรงม้านะครับคันนี้ เปิดราคาที่ 460,000 บาทถ้วนนะครับเช็คเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนลูกมงลูกหมากนะครับหน้าคมใบมีดต่างๆนะครับทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับปกติฤดูขายเนี่ยตัวนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 500,000 นะครับพอดีราคามันร่วงลงมาผมก็ปรับลงมาตามราคาของท้องตลาดนะครับ L45 นะครับตัวนี้เดิมๆตามสภาพนะครับรถใช้งานได้ปกติเครื่องดีเกียร์ดีปั๊มดีนะครับแต่ไม่มีหางนะครับคันนี้เอาไปที่ 195,000 บาทครับ 195,000 นะครับถัดมาครับ L4018 นี่ เดิมๆตามสภาพราคาแบบย่อมเยานะครับคันนี้เอาไปที่ 330,000นะครับไม่ใช่ราคามิจฉาชีพ แต่เป็นราคามิตรภาพครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีงบไม่เยอะนะครับอยากได้รถที่ไปใช้งานจริงๆนะครับรถเดิมๆจริงๆ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาพร้อมกับผานพรวนนะครับเอาไปที่ 330,000นะครับถัดมา L4018 SP ครับตัวนี้ได้หางบุกเบิกนะครับคันนี้เอาไปที่ 370,000ครับ คันนี้เอาไปที่ 370,000นะครับสภาพสวยๆนะครับ 4708 นะครับคันสุดท้ายแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับผมมี SP 1 คันนะครับแล้วก็มี DT 1คัน DT นะครับกับ SP ต่างกันยังไงนะครับต่างกันที่เสาหลังคานะครับถ้าเป็น SP มันจะเป็นเสาหลังคาเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้านพวงมาลัยมันจะกระชับมือกว่ามันจะใหญ่กว่ารุ่น SP อยู่ตรงนู้น นะครับคันนี้นะครับ เอาไปที่ราคา 385,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดบนพร้อม ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจ อยากได้รถไถมือ 2 รถเกี่ยวมือ 2 อุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรต่างๆ เชิญมาดูสินค้าได้ที่หน้าร้านนะครับ ร้านเราตั้ง อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ 7 กิโลเมตรนะครับ เส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับ เส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ขอบคุณครับ